เราซื้อของขวัญให้พี่โน้ตด้วย แต่ว่าของขวัญชิ้นนี้เป็นของขวัญที่บีคิดว่าน่าจะแพงที่สุดในชีวิตเขาแล้ว เขาจะดีใจหรือว่าเขาจะด่าบีไหมที่บีแบบใช้เงินเปลืองนะคะ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวัน
วันนี้ ใช่ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นั่นเอง
ไม่
สงกรานต์นั่นเอง
ไม่ใช่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่โน้ตนะคะ ทุกคน พี่โน้ตจะแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วก็อย่าลืม Happy Birthday อวยพรพี่โน้ตที่ใต้คลิปนี้ด้วย
ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะฮะ ขอบคุณไว้ก่อน
ขอบคุณล่วงหน้าอ่ะ
เออนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็วันเกิดอะครับน้อง
ก็จัดปาร์ตี้กันเล็กๆ ก็คือแบบเพื่อนฝูงแล้วก็แบบ
ๆนิดเดียวนิดหน่อย
ญาติพี่น้องอะไร
ส่วนใหญ่ก็มีแต่ในแก๊งแหละ
เออเดอะแก๊งเรานะคะ
อ่า ไม่มีใครมามากมายขนาดนั้น
ใช่
วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็มีแบบงานเลี้ยงปาร์ตี้
บรรยากาศ
เล็กๆ อะไรอย่างงี้
เป็นคลิปแบบเขาเรียกว่าอะไรคลิปวันเกิดเนาะไว้ให้ดูอะไรเงี้ยเก็บไว้ดู
เก็บไว้เป็น story ในในช่อง
ในวัยสามสิบสาม
สามสิบสอง
อ๋อ
แก่จังวะ
โอเค ทุกคนไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างดีกว่า
ครับ
ทุกคนคือพี่โน้ตอะคือบีไม่ได้บอกว่าจะเป่าเค้กหรือว่าแบบจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเลย เพราะว่าแล้วเขาก็ชิลๆมาก เมาแบบชิลๆมากนะคะ นี่ก็คือแบบเป็นเค้กที่ให้พี่แนนสั่งให้แล้วก็วันใหม่เนี่ยนิวเดย์เป็นคนมาเอามาให้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป happy birthday พี่โน้ตกันเดี๋ยวมันจะดึกมากแล้วเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องเอาอย่างปักเทียนให้หน่อย
ยี่สิบสามเนาะ
สามสิบสองค่ะ
ความก่อนเลยไปเลยลงไปเลยก่อนจะเปล่า
แล้วบอกคนอื่นไอ้นี่ยังปิดไฟยัง
อ่ะ บอกให้บอกให้เนนแล้วมันจะรู้เรื่องไหมวะ ไอเนนมันก็ไม่มองเลยไอ้สัส
ฮัลโหลพี่แนน
มันเห็น
บอกบอกให้น้องแนนปิดไฟให้หน่อยจ้า แล้วก็เปิดเพลง แล้วก็เปิดเพลง Happy Birthday จ้า
Happy birthday to you
เขาเห็นเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพวกไอแนนเห็นแล้วว่าต้องปิดไฟ
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่เค้กธรรมดานะ
อะไรวะ
ปิดพัดลมให้หน่อยปิดพัดลมให้หน่อยกล้ามจะขึ้นแล้วหนักมากเลย
อายุยี่สิบสามเองเหรอ
โอ้แก่ยังวะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อมเทียน อมเทียนให้ดับ ห้ามเป่า อมอม
โอ้ยเดี๋ยวมันร่วง
พี่โน้ต
ทุกคน เราซื้อของขวัญให้พี่โน้ตด้วย แต่ว่าของขวัญชิ้นนี้เป็นของขวัญที่บีคิดว่าน่าจะแพงที่สุดในชีวิตเขาแล้วที่มันเป็นกระเป๋าแบรนด์ที่เขาไม่เคยมีเลย แต่ว่าบีอยากซื้อให้นะคะ เขาจะดีใจหรือว่าเขาจะด่าบีไหมที่บีแบบใช้เงินเปลืองนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าอยากให้สี่ปี ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วอ่ะไม่เคยมีอะไรให้เขาแบบว่า อะไรขนาดนี้เขาน่าจะชอบ เพราะว่าเขาเป็นคนชอบสะพายกระเป๋านะคะ ที่สะพายอยู่คือของปลอม แต่ต่อจากนี้ไปพี่โน้ตจะได้สะพายของจริง ดูกันนะเขาจะตื่นเต้นไหมวะ
ขอบคุณแบบถอดเพชรหน่อย
เออ
พี่เต้ย บอก
อะไรอีกอะอายุมันต้องแบบนี้ถึงจะถูก
ได้ของขวัญด้วย อ่าแกะดูเผื่อชอบ
เฮ้ย
คืออะไรวะ
โอ้โห ปังเบิร์ดอ่ะถือมาเอากล่องให้เต้ยถือเอากล่องให้เต้ยถือ
เต้บอกกูอีกแล้ว
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหมือนของผมเลย
เอาแล้วเอาแล้วเตรียมหาเตรียมหาเตรียมหา
เฮ้ยโอ้โห สวยจัด
ดีนะวะ
นี่แหละสายสตาร์ท
เตรียมหาเตรียมหา
กำลังขาด
เตรียมหาเตรียมหานะเตรียม
ย่าม
ใคร
หาเอาแล้วมึงเตรียมเตรียมเตรียม
เอาแล้วเอาแล้วทีเนี้ย
เตรียมอ้าวไม่มีอะไรเหรอ
เออ สำเพ็งมะเนี่ย
ของจริงเลยใช่ไหมไหน
เฮ้ยแล้วอย่างนี้แล้วอันเก่าจะไว้ไหนแล้ว
หนูบอกไปแล้วว่าที่สะพายมาของปลอม
เฮียมึงไปพูดตอนไหนวะเฮ้ยผมใส่ของแท้แล้วนะ
เวลาเดินต้องเดินอย่างนี้นะ
เดินอย่างนี้เลยอ่ะ ของแท้นะเว้ย
โน้ต ผมไม่มีอะไรจะให้แกว่ะ
แกะเลยไหม
มึงแกล้งกูปะเนี่ย
แกะเลย
นอกจาก ผ้าคีริ้วชิ้น แกะเลยนะ สั่งมาจากประเทศนอก
แกะเลย
เหรอ
แกะเลย
แกะเลย ให้แกะเลยโอ้ยเอ้ย
ทำไมเยอะ
แล้วผมมีมอส
เออเออเออ
ไอ้วะ
มีเขียนด้วยนะ
ลุ้นดิ
เอ
อ่า
อเขียนเอาไว้
ระวังระวังกระโดดไปนะ
ใส่พี่แพ้เลย
เฮ้ย เหมือนของแท้ที่หายเหมือนของแท้ที่หาย
เด็กหงเขารู้กัน เฮ้ยเด็กแมนยูซื้อเสื้อเด็กหงให้ว่ะ
โอ้ยฝืนฝืนใจมากเลยเลยไปซื้อ อันนี้เขาเรียกว่ายุคคลาสสิก
อ่ะพี่ทิ้งจดหมายหนูเลยไง
อะไรอีกอะ
จดหมายหนูอะ ทิ้งเลย
ยังไม่มียังไม่หมด
อ๋อฝั่งนี้ โอ้จดหมายด้วย
อ่านอ่านอ่าน
โอ้โหลุงโน้ต เหนื่อยจังวะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะขอบคุณมอสด้วยนะ
เอานี่
ดูดิดูดิ ดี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 
เฮ้ย อีกแล้ว
ทำไมสีมันเหมือนกันวะ
เอาวันใหม่วันใหม่ฝั่งนู้นเลยวันใหม่
ถ่ายถ่ายนิ่งๆให้หน่อย ฉีกเลย
อะไรวะ
เสื้อแบ็คเบิร์นหรือเปล่าวะ
พาสปอร์ต เห็นมนอยากได้รองเท้าสตาร์ทไง
เฮ้ย
หมวกแน่ๆอันนี้
จริงปะเนี่ย
อยู่เกือบ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะกับตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ว่าตอนแรกผมจะไปซื้อแมนยูให้แก
อันนู้นธงเวลาติด ก่อนออกจากบ้านไง
อ๋อ
ก่อนเออ เฮ้ย นี่ไปไปเชียร์ที่ราชมังได้เรามีเจ้าของแท้เนี่ย
ไอ้เหี้ยนึกว่าพระ
ไอ้โกนหัวใช่เลยน่ะ
เออ
ขออภัยเด็กแมนยูด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณจัดมิโอด้วยนะ
ไปขโมยจากเจ้าอาวาสมาเห็นเขาตากไว้
เห็นแล้วค่อยสบายใจหน่อยพูดอย่างนี้ ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจัดมิโอด้วยนะครับ
พี่ก็ถ่ายรูปหน่อย
เนี่ย อะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
โอ้ยาดมยาดม พิมพ์เสนครับผม ขอบคุณครับ คืออะไรวะ น้ำหอมเหรอ น้ำหอมครับจากช่องอันอันนะครับ ขอบคุณมากครับผม จากระฆังนะครับ สกอต อันนี้โจนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อาจารย์หวินเอา Black Label มาให้นะฮะขอบคุณด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนไป
บอกชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์
หัวใจ รักของเรา
ที่อยู่จนวันตาย
โมเมนต์มักแล้วก็อ้าวอ้าว โอ้ยหนอมองมานางเจ้าอยากไปใส่
เดินดงพงใดมีไปคนห่วม
บอดิ
โอ้ยหนอมองพนางไก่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 
ใครวะ
โอ้ยหนอมองพนางเจ้าที่อยากไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วมทาง
นี่คือสีหน้าสภาพของคนเมาเมื่อคืนนะครับ เขาสร้างคอนเทนต์ไว้เยอะแยะมากมายนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ที่สละเวลาอันมีค่าของท่านมางานวันเกิดผมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ ทุกคำอวยพรใช่ไหมเออขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยแล้วกันที่ส่งมาให้ไม่ว่าจะเป็นในข้อความหรือว่าในคอมเมนต์ก็แล้วแต่
เอาหมวกของหนูไป
<laughs> อันนี้อาการของคนแฮงค์นะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับผม
แล้วกระเป๋าอะ
กระเป๋าก็พี่ขายไปแล้ว
โอ้โหไวมากเลย
ร้อนเงินอยู่
<laughs> โอเค
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
จัดไป
ฝากกดสับปะรดด้วยนะครับ
เจอกัน
ไม่ขัดไม่อะไรเลยนะโอ้